สวัสดีครับ ครับมื้อนี้ เดินทางมาที่ ประตูระบายน้ำห้วยดางเดียวนะครับถึง บริเวณตรงนี้นะครับจะเป็น ลำห้วยดางเดียวนะครับถึง ยาวมาจากนู่นนะครับตำบลเลา จุดเริ่มต้นก็น่าจะอยู่ที่หมู่11ตำบลเลานะครับบ้านห้วยสมบูรณ์ ไหลผ่านมาที่ตำบลเทือไทยนะครับ ตำบลเทือไทยตำบลเลาตำบลเทือไทย ทุ่งเขาหลวงบางส่วนนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับที่เป็น น้ำหลากนะครับฤดูฝน น้ำจะท่วม นี่ครับที่พี่น้องเลี้ยวเห็นนี่ แม่นเมื่อแล้วครับยาวขึ้นไปถึงตำบลเทือไทย เนื่องจากประตูระบายน้ำนี่นะครับ ปิดบ่สนิท เหตุให้น้ำชีนะครับน้ำชีที่อยู่ตอนล่างลงไปนี่นะครับประมาณ400 ถึง 500 เมตรนะครับ น้ำชีหลายกว่านะครับก็ดันเข้าที่ปากประตูระบายน้ำนี่นะครับ แล้วก็เฮ็ดให้น้ำท่วมตอนบนนะครับด้านบน หลาย พันไร่นะครับ นี่ชมรมสตรองทุ่งเขาหลวงนะครับ ลงพื้นที่มา เบิ่งนะครับมาตรวจสอบ
อ๋อนู่นไกลๆนู่นใช่ไหมครับ
นี่มองเห็นเขียวนี่
เป็นสามท่อนะครับแต่มีเครื่องสูบเครื่องเดียว
สร้างแล้วไม่ได้ใช้อะไรเลย
นี่ครับปีที่แล้วผมพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผมมาเก็บคลิป นี่ครับท่อสูบน้ำ ท่อสูบน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับนี่น่าจะ1 เมตรนะครับผ่าศูนย์กลาง ปีที่แล้วสูงกว่านี้นะครับอยู่นี่แหละครับอยู่นี่เป็นกั้นน้ำอยู่ที่ท่อนี่ครับ เป็นกั้นน้ำอยู่ที่ท่อกลางนี่ครับ น่าจะเดือนตุลานะครับที่ผมเข้ามา นี่ครับระดับน้ำที่เป็นกั้นอยู่เสา ตรงนี้จะมีปัญหาแทบทุกปีนะครับ น้ำท่วมด้านบนปีที่แล้ว ท่วมคือกันนะครับ ของผมนาผมเสียหาย เสียหายหมดนะครับ ตรงนั้น 17 ไร่ ปีนี้ก็น่าจะบ่พลาดนะครับ ถ้า ตอนนี้น้ำฝั่งห้วยดางเดียวนะครับ ฝั่งด้านบนนี่ ขึ้นทุกมื้อนะครับ มื้อละ 8 เซน บางมื้อก็ 10 เซน แต่ว่า ฝั่งชีนี่ลดนะครับ ลดมื้อละ 4-5 เซน แต่ด้านบนบ่ลดนะครับ ก็แสดงว่า น้ำไหลเข้าได้ แต่ว่าไหลออกบ่ได้นะครับ นี่ตรงปากประตูนี่ นี่ฝั่งนี้เป็นเขตตำบลเทอดไทยนะครับ ตำบลเทอดไทย ยาวขึ้นไปนู่น เจดีย์วัดป่าโนนสวรรค์ยังเหลียวเห็นอยู่ครับ จากนี่ขึ้นไปถึง บ้านเทอดไทยก็ 7 โล 8 โลนะครับ ประมาณนี้ พี่น้องก็ใส่ ด่างใส่ข่ายพุ่นครับ พุ่นกลางน้ำพุ่นครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นไฮ่นาเด้ครับนี่ นี่ตอนนี้ท่วมไปหมดแล้วนะครับ ท่วมไปหมดแล้ว ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นของตำบลบึงงามนะครับ ลำห้วยดางเดียวกั้นไว้ นี่ครับ ตรงที่น้ำมาจด ตรงนี้จะเป็น ที่ตั้งของเครื่องดูดนะครับ เครื่องสูบน้ำเป็นไดนะครับ อยู่ในห้องนี้ ตอนนี้เพิ่นปิดไว้
เอาหวาน
แล้วที่รถอยู่ รถแม่ โอเค หนึ่ง สอง สาม ครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม ค่ะ สตองมา สตองค่ะ
ด้วยใจ
พวกเจ้ามาแต่ไสมากันนี้แต่แม่ ตัดอ้อยติ
อันนี้เว้าง่ายๆ คือเป็นจิตอาสาแหละครับ
โอเค บ่ได้เข้าน้ำหมู่ บ่
2 ทุ่มเด้อ 2 ทุ่มเปิดโทรทัศน์เด้อ คันบ่เห็นนะมันแสดงว่าโทรทัศน์ไม่ดี ไป จุดเดียว
รถเด้อค่ะ
ผมอาจจะบรรยายเป็นภาษา
เสร็จแล้ว
ภาษาถิ่นนะครับ
ตัวนี้กับเครื่องที่ใช้ไม่ได้ อยู่ด้วยกัน
อ๋อ เครื่องนี้ใช้ไม่ได้เหรอ
ไอ้นี่ปิดไม่อยู่
ก่อนหน้านั้นตรงนี้จะ ที่น้ำท่วมปีหนึ่งเพิ่นขุดเลยนะครับ มีน้ำท่วมปีหนึ่งเพิ่นขุดตรงนี้เลยครับ เพิ่นขุดให้น้ำไหลออก
มาดิปิดแม่นบ่นี่
แม่นครับ ปิดเฮ็ดใหม่
บ่มีท่อบ่มีหยังติ
นี่ท่อสูบอยู่นี่หม่องเดียวครับนี่ บ่บกเด้ครับ ปีบางหันสูบผมว่ามันเป็นเดือนบ่เด้ บ่บกเลยครับ
บ่นะ คันสูบ คันสูบโดนๆ มันสิบกอยู่เด้เนาะ ทางนี้เนาะ
ปีที่แล้วบ่บกครับ
คันสูบนี่ก็บ่บก
แม่น มันออกท่อเดียว มันสูบได้แค่ท่อเดียว
เอ้า มันมีเครื่อง
มันมีไดเดียวครับ
มันเฮ็ดท่อไว้หยังหลายจัง
<laughs> แต่ว่ามีฐานตั้งไดอยู่ครับ มันก็ออกบ่หลายดอก ออกครึ่งหนึ่ง เอา คลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ